สวัสดีครับเพื่อนๆครับเอ่อวันนี้เรามาดูผลงานที่เราได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับนี่ครับ นี่คือ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เอ่อกว้างหนึ่งเมตรนะครับยาวสองเมตรนะครับแผ่นใหญ่นะครับสองแผ่นนะครับ เอ่อแผ่นหนึ่งก็มี เอ่อสามร้อยห้าสิบโวลต์นะครับเอ้ยสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สี่สิบโวลต์สองแผงก็แปดสิบโวลต์นะครับเจ็ดร้อยวัตต์ นะครับ เอ่อเมื่อวานเมื่อวานติดตั้งเสร็จนะครับก็แดดอ่อนนะครับก็ แดดอ่อนมันก็ปั๊มไม่ทำงานนะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับแดดแรงมากนะครับก็ได้ทำการทดสอบอีกครั้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ นะครับ อันนี้เราจะเปิดเครื่องดูนะครับ นี่เลย เมื่อกี้แปด แปดสิบโวลต์นะครับเอ่อพอเวลาทำงานมันก็จะลดเหลือประมาณ หกสิบสี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ บ่อกันเลยดีกว่านะครับ ว่าน้ำมันแรงขนาดไหนนะครับตามมาเลยครับ นะครับนี่คือไร่สวนยางนะครับ ไร่สวนยางที่เราได้ทำการติดตั้งปั๊มนะครับ นี่ปั๊มโซลาร์เซลล์ กับซัมเบิร์ดนะครับเจาะน้ำบาดาล นะครับนี่ครับ น้ำแรงดีนะครับ <laughs> เมื่อวานน้ำไม่ไหล เมื่อวานน้ำไม่ไหลนะครับเพราะว่าแดดมันไม่พอนะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับแดดแรงดีนะครับก็น้ำก็ปกขึ้นปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับปิดฝาแล้วก็ต่อท่อให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดเลย เสร็จแล้วนะครับ ตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับเสร็จแล้วนะครับ โอเคเลย